ตราบลมหายใจขอเกี่ยวก้อยไว้กับห้องใจแฟน ดาลูกลาพ่อแท้ มาผูกสายแนนกับแฟนด้วยใจ จำได้บ่นายังเจออีลา ในบ่แม่ยายสาวกิ่งธิดาดาวดวงใหม่ลูกสาว
ขายแล้วนะครับ Power Amp Aj นะครับ รุ่น สามพัน วี แซด นะครับ หรือว่า Audio Jockey นะครับ Microtech สามพัน วี แซด นะครับ สภาพนะครับ สภาพด้านในสวยๆเดิมๆนะครับ ด้วยคาปาสีฟ้า พัดลมระบายความร้อน สอง ตัวนะครับ ทำงานปกตินะครับ แล้วก็แผงวงจร ที อาร์ นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ หม้อแปลงเชอร์ลอยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สภาพด้านในนะครับ ทีนี้ ส่วนการใช้งานนะครับ ส่วนการใช้งาน ส่วนการใช้งานนะครับ เวลาเปิดปิด นะครับ เวลาเปิดปิดก็ไม่มีเสียง นะครับ ไม่มีเสียง รบกวนนะครับ วอล อ่า สวิตช์เปิดปิดได้ปกตินะครับ แล้วก็วอลลุ่มนะครับ ในช่องที่หนึ่งนะครับ ไม่คอกไม่แคกนะครับ ไม่จี่ไม่ฮัม นะครับ ช่องที่สอง โอเค ปกติทุกอย่างนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ทีนี้มาทดสอบเสียงนะครับ ในช่องที่หนึ่งนะครับ
สู่ประบ้องเทียมฟ้าไม่คำสัญญาว่าจะมันแก่นสูงเทียมฟ้าไม่คำสัญญาว่าจะมันแก่น
ใช้ได้ปกตินะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง
คำมาซ้ำยำซื้อโลโสติปากสายว่าย่อพัดโทมาต่างจากบางบ้านกำทานขได้ใหญ่อยู่บ่ไก่บ่ไก่เชียไว้ซอยโนน หากมีแต้มบุญคุณพลาที่เคยสารก่อ
ช่องที่สองปกตินะครับ
วันที่รอความฝันนำทางเป็นดาวดวงใหม่ของอภัยคู่ใจเทียมทางอุ้มโชอยู่บนเส้นทางอย่าไหลลางบนทางสารจอดเป็นภาพย้อนรอยความจำส่งย้ำใจทีจำจากลุ่มลำน้ำชีมานาทีหล่อเลี้ยงชีวาจากบ้านลาคนเอาเสียงบอดอ่อนสายลมมาซับลงตรงใจเขียน
การใช้งานนะครับก็ถือว่า
ฟ้
เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วนคุ้มพลังก็ขับ สิบแปด นิ้ว ได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ เล่นสบายเลยนะครับ กับ Power Amp Aj ตัวนี้นะครับ แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าจะนำ Aj ตัวนี้นะครับ ไปเล่นชุดใหญ่นะครับนำไปขับเสียงแหลมนะครับ โดยการใช้ เล่นในระบบ สาม ทางนะครับ โอ้โห ระบบสุดยอดมากเลยนะครับนำ Aj ไปขับเสียงแหลมนะครับ โอ้โห ถือว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบกระพริบนะครับผม อ่ะ ปิดการขาย นะครับ เช็คให้เรียบร้อยใช้งานปกติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ สภาพเดิมๆเลย นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ รับแรกตีเธอสินค้าเก่าแลกของใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ตา ให้ทำสาแสงสองลาให้ทำสาแสงสองลาบิดามารดายกกังกระหม่อมสะทาหอมละทักหอมตอม